พาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมอง และสัมผัสหัวใจของเราทุกคน เรื่องราวชีวิตจริงที่สะท้อนถึงความรัก ความหวัง และการเปลี่ยนแปลง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายธรรมะชื่อดัง ที่กำลังเป็นที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวางในขณะนี้ เรื่องเด็กแว้นคนหนึ่งที่เปลี่ยนเพราะคำว่าแม่ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยโลดแล่นอยู่บนถนนแห่งความมืดมิด แต่แล้วชีวิตของเขาก็พลิกผันไปตลอดกาลเพียงเพราะคำสั้นๆ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคำว่าแม่ เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทานธรรมดา แต่เป็นบทเรียนที่จับต้องได้ สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตจริงของผู้คนในสังคมไทย ที่เราอาจจะเคยเห็นหรือได้ยินมาบ้าง เราจะมาดูกันว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้ตัดสินใจกลับตัวกลับใจ และธรรมะจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเขาได้อย่างไรบ้างในตอนท้ายของรายการค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ชีวิตของต้น เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เติบโตมาในสลัมเล็กๆ แถบชานเมืองกรุงเทพ ต้นไม่ใช่เด็กที่ไม่ดีมาแต่กำเนิดค่ะ แต่สภาพแวดล้อมและเพื่อนฝูง ค่อยๆ หล่อหลอมให้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเด็กแว้น เขาชอบความเร็ว ชอบการท้าทาย ชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนยามค่ำคืน เสียงท่อไอเสียที่ดัดแปลง จนดังสนั่นเป็นเหมือนเสียงดนตรีสำหรับเขา และการแข่งขันประลองความเร็วกับเพื่อนๆ ก็คือความสนุกสนานสูงสุดในชีวิต ต้นมีเพื่อนมากมายในกลุ่มเด็กแว้น พวกเขามักจะรวมตัวกันเป็นแก๊งใหญ่ ออกไปซิ่งมอเตอร์ไซค์สร้างความหวาดเสียวกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆ และบ่อยครั้งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนด้วย แม่ของต้นหรือที่คนแถวนั้นเรียกว่าป้านวล ป้านวลเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่แบกรับภาระทุกอย่างในบ้าน เท่าทำงานรับจ้างสารพัดเท่าที่จะหาได้ ไม่ว่าจะล้างจาน เสิร์ฟอาหารตามร้านเล็กๆ หรือแม้แต่เก็บของเก่าขาย รายได้ที่ได้มาก็แทบไม่พอกับรายจ่ายในแต่ละวัน แต่ป้านวลก็ไม่เคยบ่น เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อลูกชายคนเดียวอย่างต้น ป้านวลรักต้นมากค่ะ แม้ว่าต้นจะทำตัวแย่แค่ไหน จะกลับบ้านดึกดื่นแค่ไหน จะไม่สนใจใยดีแม่เลยสักนิด แต่แววตาของป้านวลก็ยังคงเต็มเปี่ยมด้วยความรักและความหวังอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ต้นออกไปแว้นกับเพื่อนๆ ป้านวลก็จะนั่งรออยู่หน้าบ้านเสมอค่ะ เธอจะคอยมองดูถนนที่ว่างเปล่า รอจนกว่าเสียงมอเตอร์ไซคันโปรดของต้นจะดังใกล้เข้ามา บางคืนเธอก็นั่งรอจนหลับไปตรงนั้น บางคืนเธอก็นั่งรอจนรุ่งเช้า และต้นก็ยังไม่กลับบ้าน ต้นเองก็รู้ดีค่ะว่าแม่เป็นห่วง แต่เขากลับรู้สึกรำคาญมากกว่า เขาเคยพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดว่า แม่จะมานั่งรออะไรนักหนา ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ป้านวลก็จะตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มที่แสนเศร้าว่า แม่ก็แค่อยากเห็นลูกกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็เท่านั้นเอง คำพูดเหล่านี้ไม่ได้สลักสำคัญอะไรในใจของต้นเลยค่ะในตอนนั้น เพราะหัวใจของเขาได้ถูกปิดกั้นด้วยความคะนอง และโลกของเพื่อนฝูงไปเสียหมดแล้ว ชีวิตของต้นดำเนินไปในวังวนเดิมๆ การทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนต่างแก๊ง การถูกตำรวจจับกุมบ้างเป็นบางครั้ง แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง ป้านวลก็จะวิ่งรอบไปช่วยลูกชายเสมอ เธอจะกราบวอนขอความเห็นใจจากตำรวจ จากเจ้าของรถที่เสียหาย จากใครก็ตามที่ลูกชายไปสร้างความเดือดร้อนให้ เธอจะเอาเงินเก็บเล็กน้อยที่หามาอย่างยากลำบาก ไปจ่ายค่าปรับ ไปชดใช้ค่าเสียหาย โดยที่ไม่เคยปริปากบ่นสักคำ เธอทำทุกอย่างด้วยความรักที่บริสุทธิ์ของคนเป็นแม่ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ต้นไปแว้นกับเพื่อนๆ และเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับรถยนต์ของชาวบ้านเข้าอย่างจัง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่รถยนต์คันนั้นเสียหายหนักมาก เจ้าของรถเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนมาก ซึ่งเป็นเงินที่ต้นไม่มีทางหามาได้เลย ป้านวลเมื่อรู้ข่าวก็ถึงกับเข่าทรุด แต่เธอก็รวบรวมสติ เดินทางไปหาเจ้าของรถ พยายามพูดคุยขอความเห็นใจ และเสนอว่าจะผ่อนชำระค่าเสียหายให้ ป้านวลต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เพื่อหาเงินมาผ่อนค่าเสียหายที่ลูกชายก่อไว้ ต้นเองก็ยังคงไม่สำนึก เขาเห็นว่าแม่สามารถจัดการทุกอย่างให้เขาได้ เขาจึงไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยแม้แต่น้อย เหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคนในชุมชนเอือมระอาในตัวต้น บางคนก็สงสารป้านวลที่ต้องมาแบกรับภาระหนักขนาดนี้ บางคนก็ตำหนิป้านวลที่ตามใจลูกชายมากเกินไป แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ในใจของป้านวลนั้น เจ็บปวดและทุกข์ทรมานแค่ไหน ทุกค่ำคืนที่ต้นออกไปแว้น ป้านวลจะนอนไม่หลับ เธอจะภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกชาย ขอให้เขาปลอดภัย ขอให้เขากลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิม เธอหวังเพียงแค่ว่า สักวันหนึ่ง ลูกชายของเธอจะคิดได้และกลับมาหาเธอ และแล้ววันหนึ่งค่ะ เหตุการณ์ที่พลิกผันชีวิตของต้นก็มาถึง วันนั้นเป็นวันที่ป้านวลรู้สึกไม่สบายอย่างหนัก เธอมีไข้สูงตัวร้อนจัด ต้นกลับบ้านมาเห็นแม่นวลสมอยู่บนเตียงด้วยสภาพที่อ่อนแรงมาก เขาก็ยังคงไม่สนใจ เขาคิดว่าแม่คงแค่เป็นไข้ธรรมดาเดี๋ยวก็หาย เขาเดินผ่านแม่ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์และเตรียมจะออกไปแว้นกับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคย แต่ในขณะที่เขากำลังจะสตาร์ทรถอยู่นั้น เสียงที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของป้านวลก็ดังขึ้นมา ต้น แม่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะลูก เสียงนั้นฟังดูอ่อนแรงจนต้นต้องหยุดชะงัก เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่หัวใจ เขาก้าวลงจากรถและเดินเข้าไปหาแม่ ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของต้นกระตุกอย่างแรง ป้านวลตัวสั่นเทิม เหงื่อการไหลท่วนตัว ใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแห้งผาก ต้นไม่เคยเห็นแม่ในสภาพนี้มาก่อน แม่ผู้เข้มแข็งของเขาที่เคยแบกรับภาระทุกอย่าง วันนี้กลับอ่อนแอราวกับจะหมดลมหายใจไปในอีกไม่ช้า ด้วยสัญชาตญาณบางอย่าง ต้นรีบเข้าไปประคองแม่ เขาสัมผัสได้ถึงความร้อนจากตัวแม่ที่แผดเผาจนน่าตกใจ ต้นตกใจมาก เขารีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน และพากันนำป้านวลส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ในระหว่างที่ป้านวลนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ต้นก็ไม่ได้ไปไหนเลย เขานั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงตลอดเวลา เขาเห็นแม่ทรมานด้วยพิษไข้ เห็นเครื่องวัดสัญญาณชีพที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา และได้ยินเสียงสะอื้นของแม่ที่เล็ดรอดออกมาเบาๆ ในยามที่ไข้ขึ้นสูง ภาพเหล่านั้นมันสั่นสะเทือนจิตใจของต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้นเองที่ต้นได้ยินเสียงพยาบาลคุยกันเบาๆว่า ป้านวลแกอาการหนักนะ ไม่น่าจะทนไหวแล้วมั้ง ดูสิ ผอมแห้งแรงน้อย ลูกชายก็ไม่ค่อยสนใจ คำพูดเหล่านั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของต้น เขาได้ยินชัดเจนถึงความห่วงใยของพยาบาล และได้ยินถึงความจริงที่เขาไม่เคยยอมรับมาตลอด เขาหันไปมองแม่ที่นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และแววตาแห่งความหวัง ตอนนี้กลับซีดเซียวและไร้ชีวิตชีวา น้ำตาของต้นไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาร้องไห้เพื่อแม่ เขาคิดย้อนกลับไปถึงสิ่งต่างๆ ที่เขาเคยทำกับแม่ ความเย็นชา ความไม่สนใจ ความเดือดร้อนที่เขาก่อให้แม่ต้องรับผิดชอบ คำพูดหยาบคายที่เขาเคยใช้กับแม่ เขารู้สึกผิดบาปอย่างสุดซึ้ง ความรู้สึกเสียใจเข้าก่อกลุ่มหัวใจของเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขากำมือแม่ที่อ่อนแรง และพูดออกมาด้วยเสียงสะอื้นว่า แม่ครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษทุกอย่างเลยครับ ป้านวลที่เหมือนจะไม่ได้สติ กลับขยับเปลือกตาเบาๆ เธอลืมตาขึ้นช้าๆ มองลูกชายที่กำลังร้องไห้อย่างหนัก เธอใช้มือที่อ่อนแรงลูบศีรษะลูกชายเบาๆ และพูดด้วยเสียงที่แหบพร่าว่า ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เป็นไร ต้นกอดแม่แน่น เขารู้สึกได้ถึงความรักที่แม่มีให้เขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ต้นก็เปลี่ยนไปค่ะ จากเด็กแว้นผู้ไม่สนใจโลก เขากลายเป็นลูกชายที่น่ารักและห่วงใยแม่ที่สุด เขาดูแลป้านวลอย่างใกล้ชิด ไม่ยอมห่างกายไปไหน เขาหยุดการแว้น การสังสรรค์กับเพื่อนฝูง เลิกยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีทุกอย่าง เขาตัดสินใจขายมอเตอร์ไซค์คู่ใจ ที่เคยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เพื่อนำเงินมารักษาแม่ และใช้เป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพื่อนเก่าในแก๊งต่างพากันมาเยาะเย้ย ถากถาง หาว่าต้นเป็นลูกแหงบ้าง เป็นคนขี้ขลาดบ้าง แต่ต้นก็ไม่เคยหวั่นไหว เขายืนหยัดในเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดิน เขาเริ่มมองหางานสุจริตทำ แม้จะเป็นงานที่ต้องใช้แรงงาน ได้ค่าแรงไม่มากนัก แต่เขาก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และได้นำเงินที่หามาได้ด้วยความสุจริตไปดูแลแม่ ป้านวลเองก็ค่อยๆ ฟื้นตัวจากการเจ็บป่วย การที่ได้เห็นลูกชายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เป็นเหมือนยาชั้นดีที่ช่วยรักษาใจและกายของเธอให้แข็งแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกชายกลับมาอยู่ข้างๆ ได้เห็นเขามีรอยยิ้มที่สดใส ได้ยินคำพูดที่อ่อนโยนจากเขา ทุกวันต้นจะพาแม่ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะเล็กๆ ใกล้บ้าน เขาจะเล่าเรื่องราวที่เจอในแต่ละวันให้แม่ฟังอย่างสนุกสนาน ป้านวลก็จะยิ้มและรับฟังด้วยความสุขใจ ต้นได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่การได้ซิ่งมอเตอร์ไซค์บนท้องถนน ไม่ใช่การได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระไร้ขอบเขต แต่การได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้ดูแลคนที่รัก ได้เห็นพวกเขามีความสุข นั่นคือความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน เรื่องราวของต้นและป้านวลสะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของธรรมะได้อย่างลึกซึ้งค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความกตัญญู ความกตัญญูไม่ใช่แค่การเลี้ยงดูพ่อแม่ยามท่านแก่เฒ่า แต่คือการสำนึกรู้คุณ การตอบแทนพระคุณที่ท่านได้มอบชีวิตและเลี้ยงดูเรามา การที่ต้นได้เห็นแม่เจ็บป่วยและกำลังจะจากไปทำให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของแม่ในชีวิตของเขา มันเป็นการปลุกสำนึกที่หลับไหลอยู่ภายในใจของเขาให้ตื่นขึ้นมา พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า การตอบแทนพระคุณพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่และควรทำอย่างยิ่ง เพราะท่านทั้งสองเป็นบุพการี เป็นผู้ที่ให้กำเนิด ให้ชีวิต และอบรมเลี้ยงดูเรามาด้วยความรักและความเสียสละอย่างแท้จริง การที่ต้นกลับตัวกลับใจมาดูแลแม่ ก็ถือเป็นการสร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเอง และเป็นการตอบแทนพระคุณแม่ที่ได้มอบชีวิต และรอคอยเขากลับมาตลอด นอกจากเรื่องของความกตัญญูแล้ว เรื่องราวนี้ยังสอนให้เราเห็นถึงพลังของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของแม่ ความรักของป้านวลที่มีต่อต้นนั้น เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ว่าลูกจะทำตัวแย่แค่ไหน แม่ก็ยังคงรักและให้อภัยเสมอ ความรักเช่นนี้แหละค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ ความรักที่อดทน รอคอย และพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เรื่องราวของต้นสอนเรา ก็คือการเริ่มต้นใหม่นั้นเป็นไปได้เสมอ ไม่ว่าจะเคยผิดพลาดมามากแค่ไหน เคยหลงทางไปไกลแค่ไหน หากเรามีสติ มีความสำนึกผิด และตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง เราก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทางที่ดีขึ้นได้เสมอ เหมือนอย่างที่ต้นทำ การที่เขาตัดสินใจทิ้งอดีตอันมืดมิดไว้เบื้องหลัง และก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นคนดี นั่นคือสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดค่ะ สำหรับแนวทางปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงจากเรื่องราวของต้นและป้านวลก็มีหลายประการด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ การใส่ใจและดูแลพ่อแม่ของเราในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ หลายครั้งที่เรามัวแต่ยุ่งอยู่กับชีวิตส่วนตัว การงานหรือความสนุกสนาน จนลืมไปว่าคนที่รักเรามากที่สุด และอยู่กับเรามาตลอดชีวิตคือพ่อกับแม่ อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นก่อน แล้วค่อยมาเสียใจภายหลัง การบอกรัก การกอด การพูดคุย แบ่งปันเรื่องราวในแต่ละวัน การเสริมใช้ภาระเล็กๆ น้อยๆ ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกถึงความรัก และความกตัญญูที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันค่ะ อย่างที่สองคือ การสำรวจตรวจสอบจิตใจของเราเอง ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ เรากำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอยู่หรือเปล่า การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ จะช่วยให้เราไม่หลงทางไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆ
ในสังคม หากเราพบว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็อย่าได้ละเลยที่จะแก้ไข ปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงจากสิ่งไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีนั้น เป็นเรื่องที่น่ายกย่อง และเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง อย่างที่สามคือ การให้อภัย ไม่ใช่เพียงแค่การให้อภัยผู้อื่น แต่รวมถึงการให้อภัยตัวเองด้วย ตนเองก็คงต้องให้อภัยตัวเองในอดีตที่ผิดพลาด เพื่อที่จะได้ก้าวเดินต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคง หากเรามัวแต่จมปลักอยู่กับความผิดพลาดในอดีต เราก็จะไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแท้จริง การเรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ คือสิ่งสำคัญ และสุดท้ายคือ การรู้จักปล่อยวาง และเข้าใจในวัฏจักรของชีวิต ทุกชีวิตล้วนมีขึ้น มีลง มีเกิดแก่เจ็บตาย เราควรใช้ชีวิตอย่างมีสติ และรู้คุณค่าของทุกช่วงเวลาที่ได้รับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น การทำความดีในวันนี้ การดูแลคนที่เรารับในวันนี้ คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ และเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจ และข้อคิดดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือกำลังเผชิญกับเรื่องราวแบบไหนอยู่ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า ความรักและความดีงามนั้นมีอยู่จริง และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้เสมอค่ะ